ดวงรายสัปดาห์คนเกิดวันพฤหัสในช่วงวันที่ 17 ถึงวันที่ 23 กรกฎาคม 2565 ครับ วันพฤหัสสัปดาห์นี้ได้ไพ่4ถ้วยได้ไพ่ราชินีไม้ได้ไพ่1ถ้วยได้ไพ่ชาริออต ช่วงนี้คนวันพฤหัสเนี่ย มักจะมีคนแปลกหน้านะมาทักทายหรือว่าเป็นสัปดาห์ที่มีคนมาทักผิดบ่อย บางคนเจ้าเสน่ห์ไงวันพฤหัสบางคน เขาเข้ามาจีบแบบแกล้งรู้จักใช้มุกเสี่ยวๆอะไรแบบนี้ แต่เราจะไม่ค่อยชอบหรอกนะสี่ถ้วยเนี่ยนะครับแล้วก็ไพ่สี่ถ้วยในเรื่องของการงานบางคนเนี่ยเบื่องานอยากปรับเปลี่ยนบางคนรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองหรือว่าไม่มั่นใจในบริษัทที่ตัวเองทำอยู่ มองว่ามันยังไม่มั่นคงมองว่ามันยังไม่มีอนาคต หรือเราไม่สามารถเติบโตไปไม่เห็นหนทางที่มันจะเติบโตในสายงานนี้ได้นะครับอยากมองหาอาชีพอื่นละ แต่ยังไม่เจอนะบางท่านเพื่อนร่วมงานที่เคยทะเลาะกันอยากจะง้อ อยากจะพูดคุยกับเราอยากจะเข้ามาปรับความเข้าใจกับเราแต่เราเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยไอความรู้สึกตอนนู้นน่ะก่อนหน้านี้เนี่ยฉันให้เธอไปเต็มร้อยเลยนะแต่ตอนนี้เนี่ยมันเสียไปแล้วเนี่ย ก็ไม่อยากจะกลับไปคุยไม่อยากจะกลับไปคบอีกนะครับ งานมันไม่ขยับหรือว่าอยู่ในช่วงที่ หยุดนิ่งด้วยนะนอกจากเรื่องของเพื่อนร่วมงานแล้วบางคนจะเรื่องงานเนี่ยมันคืองานมันนิ่งๆนะครับงานไม่เดิน บางคนเจอเจ้านายเจอคำสั่งจากข้างบนลงมาปรับแผนงานโดยไม่บอกเรา หรือลูกค้าที่ดีลกันไว้อย่างดิบอย่างดีเนี่ยเงียบหายไป ดูโยงไปหาไพ่ใบอื่นบางคนไม่พอใจเรื่องรถ อยากเปลี่ยนรถ อยากได้รถใหม่ บางคนอยากเปลี่ยนโซฟาเก้าอี้ทำงานเพื่อให้เป็นเก้าอี้แบบโซฟาที่มันรักษาสุขภาพนะเป็นเก้าอี้โซฟาเพื่อสุขภาพอะไรแบบนี้ แต่มันยังติดติดขัดเรื่องของการเงินนี่แหละจะซื้อจะเปลี่ยนก็กลุ้มใจกลัวเงินไม่พอในอนาคตเป็นกังวลเกี่ยวกับอนาคตมากกว่า การเงินสัปดาห์นี้ได้ไพ่ชาริออตนะครับเป็นรูปของอรชุนนะครับกับพระกฤษณะก็เป็นทหารออกรบอะเนาะแน่นอนว่าคุณกำลังเจอปัญหาทางการเงินในสัปดาห์นี้บางคนรถเสียรถคันเก่ามันเก่ามากแล้วขับขับซ่อมซ่อมขับไปซ่อมไปก็รู้สึกว่าไม่คุ้มค่าอยากเปลี่ยนอย่างที่บอกไป บางคนหงุดหงิดใจทวงหนี้ลูกหนี้ต้องตามต้องตื้อนะครับกลายเป็นว่าเราปวดหัวมากเจ้าหนี้เนี่ยปวดหัวมากกว่าลูกหนี้อีกนะครับแต่ไพ่ใบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามนะถ้าจัดการดีๆเนี่ยผมมองว่ายังไงก็ผ่านไปได้แข็งๆหน่อยบอกสัปดาห์นี้อะไรก็แล้วแต่ทำจิตทำใจให้มันแข็งๆเข้าไว้เดี๋ยวมันจะผ่านไปนะครับ ส่วนธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการขนส่ง ต่างประเทศทำงานกับคนต่างชาติ ไพ่ทหารเนาะไพ่ทหารออกรบกับทหารตำรวจ หรืองานที่ใช้ความสามารถทางภาษาก็จะดีหรืองานที่ไปต้องไปดิวกับ คนที่มันแวดวงราชการทหารตำรวจ ก็จะดี นะครับบางท่านทำงานที่เกี่ยวข้องกับเซลล์ขายรถยนต์อาชีพซ่อมบำรุงรถหรือว่ารถมือสองซื้อมาขายไปจับซื้อจับซ่อมจับปล่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีนะครับ นะไม่ใช่ดีเพียงแต่ต้อง ไม่ใช่ดีแบบ สบายนะเพียงแต่ว่ามันลุยหน่อยลุยงานแล้วมันเห็นเงินให้มันชื่นใจนะครับ ความรัก ไพ่ราชินีไม้ความรักเป็นช่วงที่ดูแลเอาใจใส่กันดีนะครับบางท่านดูแลเอาใจใส่กันมากๆอาจจะดูว่าจุกจิกเสียด้วยซ้ำนะครับแต่โดยรวมแล้วคือความห่วงใยที่มีให้กันนะครับสำหรับคนที่มีคู่บางท่านได้ปลอบใจได้ช่วยเหลือกันในเรื่องงานส่วนคนโสดผู้ชายนะครับอาจจะพบเจอหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับผู้หญิงที่ทำงานเก่งหรือรูปร่างโปร่งๆผอมๆก็จะมีความประทับใจกันเกิดขึ้น ส่วนคุณผู้หญิงนะครับถ้าเกิดว่าไปชอบใครอยู่มันก็จะหมายความว่าเป็นช่วงที่คุณพยายามจะ หาเรื่องคุยกับเขาเองโชว์ความสวยของตัวเอง นะครับเป็นช่วงตามจีบเขาอะนะครับบางท่านนะ มันจะเป็นแบบ working woman ใช่ไหมก็จะมีผู้ชายเข้ามาประทับใจในความเก่งของเราเองเราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะครับสุขภาพไพ่หนึ่งถ้วยเชื่อว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะดีขึ้นนะครับในแง่ของสุขภาพคนที่เจ็บป่วยอยู่ก็จะดีขึ้นจิตใจแจ่มใสขึ้นคนที่หม่นหมองอยู่จิตใจสุขภาพจิตก็จะดีขึ้นด้วยเช่นกันทีนี้ผมห่วงเรื่องการเงินนะ การเงินเนี่ย บางคนนะอาจจะต้องวิ่งเขาเรียกว่า วิ่งหาลูกค้าวิ่งคุยกับลูกค้าหน่อยนะครับพยายามตามติดลูกค้าไว้ นะครับก็จะ ดีขึ้นได้ในแง่ของการเงินนะครับเอาละครับนี่คือดวงทั้งหมดในสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันพฤหัสก็ฝากคนที่เกิดวันพฤหัสกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้สวัสดีครับ